ต้องเจ้าว่าแกบ้าได้นำเป็นของขาย 30 30 นี่ยังบ่ได้ตัวนี้นะ ตัวนี้ โอ้ แม่น
ตัวแบบศูนย์
บ่มี
อันนี้
แม่น แบบศูนย์เขาเอาแบบเป็นถังกิโลมาแล้วปั่นอันโยกโยกเอานะ
เขาใส่กันแบบใดบ่ เขาใส่
เขาใส่กันนี่ละ 10 30 5 30 10 30 นี่ละ แม่น
ตัวใดดี
ห่วย ตัวนี้ก็ดี ตัวนี้ก็ดี แม่น ตัวนี้บ่ เห็นบ่ รถเจ้าก็เดิมๆ นำ บ่ได้เฮ็ดหยัง มีแต่แมป แมปบ่ดี ตัวนี้ละ ตัวนี้เสื้อร้านแถมนี่ ซื้อเสื้อแถมน้ำมันเครื่องนี่ <laughs> เอากรองโซล่าเนาะของเจ้า โอเค เนี่ย หาข้าวเดียว ประมาณชั่วโมงแล้ว
แกมันหาย
ได้ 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 ได้ครับ ได้ สวัสดีครับ ผมอยู่กับผมครับ จากเริ่มร้านนัดอะไหล่ซิ่ง วันนี้มี X Series นะครับ 1.9 X Series 2022 นะครับ มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เป็นของวาโวลีนนะครับ 15W30 นะครับ พร้อมกรองเครื่อง ราคา 2,500 นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมเป็นกรองโซล่านะครับ แท้จากศูนย์ แล้วก็มีเสื้อแถมนะครับ ร้านแถม แล้วก็จะเช็คพวกน้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเบรก แล้วก็น้ำมันแล็ก เอ้ย หยังก็น้ำมันพาวเวอร์นะครับ ให้ทำการเช็คลมยางนำอีก โอเคครับผม ถ่ายน้ำมันเก่าก่อน หลังจากเช็คลมยางเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเติมน้ำมันลงไป เติมน้ำมันใหม่ลงไปนะครับ ปิดท้องอ่างเรียบร้อย เปลี่ยนกรองเรียบร้อยนะครับนี่ ข้างหน้าจะเติมอะไรพี่
จักมาเด้อว่ะ เขาเติมอะไรเติมหมด
30 อยู่ โอเค 30 นะ ถ้าอยากได้แบบแข็งๆ แน่ก็เวลาเหยียบก้อนหินเหยียบหยังมันสิสะท้านฮอดมืออยู่ดิ แม่น แต่นี่มันก็บ่ได้อ่อนดอกนี่ มันจะคือน้ำยางเจ้านำ แม่น นะครับ จะมาเช็คความชื้นในน้ำมันเบรกนะครับ ว่ามีบ่ แต่ว่าสีโคตรค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ สีมันเหี่ยวเลย โอเคนะครับ 1.5 โอเค อยู่ในระดับปกตินะครับ ไม่มีปัญหา โอเคครับ นะครับ จะมาเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ก่อนส่งงานลูกค้า คันในใส่เป็น 5-30 นะครับ เคยเปลี่ยนแต่อยู่ศูนย์ นี่ ปึ๊บ อู้ ใสๆ เลยนะครับ นี่ เอาเสียเพื่อนเล่นป่ะ โอเคครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ น้ำมันเครื่องร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับผม โทรสอบถามได้ที่ 0952322655 แล้วก็เพจเฟซบุ๊กของผมนัดอะไหล่ซิ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ